สบายดีก่อนแม่
สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องย่ามบ่ายๆเด้อสบายดี FC ทุกคนที่เขามาเบิ่งมาส้มส่องป้าเม้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาวันนี้ก็แผนกเก่าเลยพ่อแม่พี่น้องล้างถ้วยก็ล้างผักมีแต่แนวล่าง ก็หลายผู้หลายคนมีแต่ผู้แสบผู้สาวพ่อแม่พี่น้องมีแต่ผู้งามบ้านผู้ขายเองนี่ละ
จานน่ะเพิ่นมักผู้หญิงมองได้ผู้สาวหลายๆนี่ แม่นซอยงานโลดได้
ปล่อยรัว
ซอยรัวๆเนาะเอากล้วยๆตายตายขากล้อง
ๆโอ้ย ผู้ชายก็เกือบล้มพ่อแม่พี่น้องเลย
ขอโทษเด้อคุณแม่เสียงดังดังผู้ขาก็ได้ เสียงเกินหนาเกินตายังว่ากระโพด
ตัวนี้บ่เฮ้ย
เสียงดังดังเนาะขอโทษขออภัยหลายๆผู้ได้แสบแก้วหูเลยเนาะ
อ้าว
มา
จักหน่อยสิไปหาธง
เรียบร้อยไปแล้วแผนกหนึ่ง
จักหน่อยสิไปหาธงมาใส่ล่างไว้สักก่อน เบิ่งไปเบิ่งหน้าสาวๆทางหน้าก่อนเนาะมาถ่ายทั้งหลังเพิ่นนี่
คนบ่ได้ได้นะนี่
ตากล้องเคลื่อนที่ก่อนเด้อ
สบายดี
น้องพล
สบายดีพี่น้อง
น้องเกลี
สบายดี
ลืมชื่อหยังก็ น้องซอย
ทางล่างพี่กับน้องคือกันพ่อแม่พี่น้องน้องจาน
สั่งเด้
อยากเป็นน้องน้องเขาอีก
รายงานโตอีกสั่งขนาดเดียว
อยากเป็นน้องน้ำข้าเจ้าน้องจาน
โอ้ยสิไปหาตักเอาสิ จังได๋สิไปหาขากล้องมา อยากไปหิน
ฮัก เบิ่งเบิ่ง
ฮะ
เบิ่งความเป็นจริงเลยแหละพี่น้องสามคนนี่คือสิบ่สูบขาเรื่องงาม
<laughs> ลงตัวเอง
ซบกระแดงแดงในประขาดนี้นะ
บ่ได้ลงจักดิ
มั่นใจจ้ะ
มีซื้อความหมันมา
ใช้ไผเก็บผักอันผักติ๋วผักหยังซะ
ยังบ่ได้เก็บนะ
เอาผักกินกับลาบคือยังบ่ได้มี
ไปบ่
มันแดดอ่อนก่อนนะ
แม่นๆตอนค่ำๆก็ได้
โอ้ยเฮาสิไปนำแล้วซะเนาะ
เออไปหลอกโคก
ไปเที่ยวป่าแมน
ยังก็เรียกว่าโตกับ
เดี๋ยวเอาส่องสาวแพงไปถ่ายก็ได้เนาะเที่ยวป่า จานไปนำเด้ออย่าปฏิเสธได้ผู้สาวไปหลายได้เจ้า
ปฏิเสธบ่ได้
ไปแล้วจ้ะ
หักให้เฮี้ยงเบิดผู้คนได้เฮี้ยงผู้ใดผู้หนึ่งบ่ได้ เออ
จับเกือบพลาดเลยเป็นบ่
เจ็บเจ็บโลดเจ้าเจ็บโลด
จับเกือบพลาดเลยนะป้าเบาเนาะ
ไปหาต้องเฮี้ยงหา
ประมาณเลยผู้ขาเลยเดี๋ยวไปจะชิปผู้แรกกันไปเลย
เว้าหยอกกันพี่น้องมันจึงม่วนเนาะ โอ้ยขอเขาห่มก่อนมันห่อนแห้ง ยายอ้วนก็ยิ้มเป้ยเป้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไผถือเผาอ่อนสวนมื้อนี้
บ่าวแซง
บ่าวแสง
บ่าวแซงถือเผาสวนพี่น้อง
บ่าวแพงก็ไปเฮ็ดงานกับเคยเฒ่าเฮ็ดเฮือนสาวพรทิพย์เนาะ
แม่น
อยากไปติดอัน ทรายปั้นลมให้มันแล้วว่าซั่น
ว่าบ่ให้ไปแต่ยามื้อนี้พอว่าเดี๋ยวมันก็เมื่อยเฮ็ดงานนะมาซอยเวียกเขาอันแม่นวลสะกอนเพิ่นว่ามื้อแลงเพิ่นว่า ไปเฮือนสะกอนสะกอน
เพิ่นอยากติดทรายปั้นลมให้มันแล้ว เคยเฒ่าก็พาเอามาลงโต๊ะลงตั่งมื้อเช้านี่ก็พาเอาไป เวียกงานหลายพี่น้องเอ้ยทางใดก็มีแต่เวียกแต่งานนี่ว่า ป้าเม้าจนสิเป็นวินมื้อเช้า
เพื่อสิได้เข้ามานี่ฮดชวนแล้ว แล้วก็เข้ามาโลดนี่บ่ได้กินเนาะข้าวเที่ยงอยู่หน้าเลย พาเอาเข้ามา
สิพาไปเบิ่งไปชมทางเทิงเนาะพี่น้องเนาะ เฒ่าแก่เพิ่นกำลังสู่ขอ หากะขอได้พี่น้องเอ้ย ขอพร้อมแต่งมื้ออื่น
ขอมื้อนี้แต่งมื้ออื่น
แม่น ขอพร้อมกินพร้อม สิพาไปเบิ่งไปชมก็จักสิเก็บภาพได้ส่ำใดเด้อพี่น้องเด้อ เอาหน่อยๆ เนาะ บ่หลายก็ได้ แต่ทั้งครัวนี่เต็มที่เนาะ แต่ทั้งผู้ใหญ่เพิ่นก็สิเก่งๆ แหน่จักหน่อย
ไก่บ่พักนะกับผู้เดียวเผื่อลูกสิออกไป
เบิ่งจากทั้งครัวแล้วก็ขึ้นมาเทิงเฮือนพี่น้อง พิธีสู่ขอเนาะ สู่ขอตอนบ่าย สู่ขอตอนบ่ายแล้วก็แต่งมื้ออื่นเช้า แต่งหมายถึงกินฮีตกินคองเนาะ มื้ออื่นเช้า ก็สิมีแขกคนมาร่วมมื้ออื่น
ออกแต่ตีนจีนในมือแล้วบัดนี้นะ ไปยังก็สุดแล้วแต่ทั้งนี้ได้บัดนี้ได้ พักเข้า
แม่ใหญ่โท แม่ใหญ่โท เหือแต่เหือแต่ นี่นะเลยลังเนาะ ค่าสินสอดก็ 30 ล้าน คำ 1 บาท ขึ้นพร้อม บ่ได้ทอดเบิดได้พี่น้อง บ่ได้วางเงินเบิด 7 ล้านกับ 1 สลึง 7 ล้านกีบกับ 1 สลึงทองคำเนาะ
หมอสูตรมาอีกตามทางนี้ ว่าหมอสูตรหาแล้วบ่ หาแต่เวลา เวลา เวลา 9 โมงนะ เช้าบ่เดือนต้นสวย ผมว่าหมอสูตรประมาณ 9 โมง ผมก็สูตร 9 โมง
คันว่าบ่มีหมอสูตรเท่านั้น สิเอาทางนี้ก็ได้
ปรึกษากันเรื่องหมอสูตร
บ่มีสิหามา
เว้ากันแล้วเรียบร้อยเนาะ มีแต่ลงบทบันทึก
9 โมง 9 โมง
บทบันทึกสู่ขอพี่น้อง ว่าฮีตคองมีหยังแหน่ มีเงินจำนวนเท่าใด แล้วก็ทองคำเท่าใดเนาะ ก็คือป้าเม้ากล่าวไปแล้ว ป้าเม้าก็ถามนำพ่อคำมง ค่าสินสอด 30 ล้าน คำ 1 บาท น้ำหนักเนาะ แต่ว่าค้างไว้เอามาแต่งนะ ตั้งแต่ 7 ล้านกีบกับน้ำหนักของคำนะ 1 สลึงเนาะ มื้อแต่งก็คือมื้ออื่นเช้าเนาะ
7 โมงครึ่งก็ออกมานี่ 8 โมงก็ได้
บ้านเจ้าบ่าวนะ บ้านนาหัวคำ
คือเห็นอยู่ม่วงเมื่อวานนี่ก็ไป 7 โมงครึ่งเมื่อวานนี่ก็ดี
บ้านเดียวกับแม่น้องลิงลิงฮะ บ้านแม่น้องลิงลิง บ้านนาห้อยปังเนาะ ก็สิขึ้นกับบ้านเดียวกันนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าอยู่คุ้มนาหัวคำ ฮ้อนอีหลีอันเรา มื้อนี้สองเฒ่าเขามาพ่อสาวแพง
สบายดีสาวเมา
<laughs> มื้อนี้ป้าเม้าประจำอยู่นี่พี่น้องเอ้ย บ่าวแพงยังบ่มา มีแต่ซ่องป้าเม้าเก็บภาพ บ่าวแพงยังไปทำงานกับเขยเฒ่า เฮ็ดเฮือนสาวพรทิพย์เนาะ อยากไปตีทรายปั่นลมให้มันแล้วมื้อนี้ว่าซั่น ก็เลยสละเวลาไปซะก่อน แบ่งเวลาไปพี่น้องเอ้ย อยากมาซอยงานกับปานนี้ ตอนแลงคือสิเห็นดอกเนาะ ตอนค่ำๆ พุ้นแหละคือสิเห็น
ว่าก็มันว่า คันเฮาไหวเฮาก็สิอยู่จนแจ้งพุ้นแล้ว ย้านแต่บ่ไหว
<laughs>
บ่ไหวเลย เฮ็ดงานเมื่อยก็มานอน
แม่น
นอนว่าซั่น
แม่น
แล้วได้ก็ให้สู้แล้วว่าซอยกันซะก่อน
แม่นหั้นแหละ สู้ๆ ซะก่อน เขยเฒ่าก็พาเอามาลงโต๊ะ พาเอาไปมื้อเช้านี่ ย้านมันสวย แบ่งเวลาพี่น้อง เพราะว่าทางใดก็เฮาก็อยากซอย แม่น ทางเฮ็ดเฮือนสาวพรทิพย์ก็ฮ้อนใจอยากให้อันเพิ่นหลังคาเพิ่นแล้วเนาะ ทางงานสาวอาดเฮาก็อยากซอย ใส่ปันลมเพิ่นว่า
มื้อนี้นะ
แม่น บ่แพงดอกเว้า
แล้วก็เหลือแต่มุ้ง
แม่น บ่แพงเว้า เช้านี้เฮาไปซื้อปลากับเพิ่นเด้ เพิ่นมาสู่เฮาไปซื้อปลา บ่ทันฮอดอาบน้ำซ้ำ เฮาก็หลายเวียกหลายงาน ซื้อปลาอันอยู่นำจานขีด
เรียบร้อยแล้ว ปรุงเรียบร้อยแล้ว
คุณแม่เพิ่นซอยมาเด้ คุณแม่เพิ่นซอยมาปลา 10 กิโลแล้วทยอยเอาไป ซอยสาวพรทิพย์
ปลา 10 โล
แม่น หักทยอยเอาไป มื้อเช้านี่เอา 2 โล
แม่สิงคโปร์บ่
แม่น
โอ้ย จะแม่นเพิ่นมีเงินเนาะ แม่สิงคโปร์เนาะ
แม่น <laughs> ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ทั้งคุณแม่สิงคโปร์ที่อุตส่าห์ที่อุดหนุนลูกหลานเนาะ ก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮง เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้พวกเฮาเด้อคุณแม่ ให้อายุมั่นขวัญยืน ค้าขายก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ให้ร่ำให้รวยเด้อคุณแม่เด้อ
อยากกันเฮือนอยู่ใกล้กันเด้เนาะ
<laughs> สิเฮ็ดแนวใด
เพราะว่าเที่ยวไปหาคู่มื้อ
<laughs> คุณแม่ว่าป้าเม้าเสียงดังหนวกหูเพิ่น <laughs> โอ้ย คุณแม่เอ้ย คนมันชื่นอกชื่นใจกันแนวนี้แหละคุณแม่ ก็เสียงดังแหละเนาะ ชื่นอกชื่นใจแฮง บ่ได้ ของป้าเม้าคนโผงผางเนาะ เว้าตรงไปตรงมา แล้วก็เสียงก็ดังแบบนี้แหละ หัวก็ดัง คุณแม่เอ้ย มันมีความสุขเฮ้ย ม่วนเนาะ คุณแม่ก็ซอย บ่ได้ถิ่มได้ปะก็ม่วนติ แม่น้องลิงลิงเพิ่นก็ซอย เอาก็เว้ากันไปนำเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็พิธีก็แล้ว แล้วมีตั้งแต่สิเตรียมยอพาข้าวพาน้ำบ่อ้าย
เออ เตรียมยอพาข้าวแล้ว
โอ้ เตรียมยอพาข้าวพาปลาสู่อันผู้ใหญ่กินได้บาดนี้ อ่ะ เบิ่งส่ำนี้แล้วเฮาก็สิลงไปเบิ่งทางล่างเนาะบาดนี้ ลงมาทางตาราง ลุกมาได้แหละเจ็บนะ
เบิดน้ำมันนี่ถือเกิบ มีแต่เฮาที่ถือเกิบ
สบายดี
หากะลุกได้ ให้ลูกมา ให้จ้างมา เจ็บไปแล้วนะมันนี่
อ้าว พี่น้อง ป้าเม้าจนตื่นเบิด มันแม่นหยังอะน่ะ
ถือแบบนี้บ่
อ้าว มีม่วนโจ๊ะโจ๊ะติสะ
มีม่วน มีม่วน
เอ้า ข่อยรถบ่ได้เห็น บัดแม่นหยังเป็นตาสิเมาหัวแท้แท้บัด ลงมาทางตาราง
บ่ใช่แล้ว
ฮะ
ตู้นี่ไว้ไส ดี นี่ดีบ่
มื้อแลงจึงจัดวางหาตี้มันดินบ่เพียงนี่แหละ มองนี่ก็ได้ ห่มมานี่ แม่น หันหน้ามาพี้ นี่ แม่นแหละ เฮากะ แม่นแหละ เหมาะสมละ หันหน้าลงพี้
ตีโตตีต่าง บ่เห็น บ่มีคน
หากสิบ่แดดเพิ่นบ่มื้ออื่นเช้า
ล็อกเครื่องเอาไว้อยู่ใน
เออ แม่น เออ ได้ ได้ วาง
ไว้นี่ซะก่อนแล้ว
แม่น เอาหม่องใดเหมาะก็เอาโลด เลือกเอา
เอาว่าตั้งบ่หุ่งแล้วนี่
เนาะ เฮาว่าอยู่นี่แหละจังสิบ่ได้ย้าย มันห่มอยู่เบิดมื้ออยู่
เออ มันห่มเบิดมื้อได้หม่องนี้นะ
เอ้า ไผสิ นาไสมาคนเดียวบ่
เออ เขาไปแจกอยู่
มาทางพี้ เพราะว่าสิมีโจ๊ะโจ๊ะ สิมีโจ๊ะโจ๊ะได้พี่น้องเอ้ย
ให้ไปบอกอยู่เฮือนบ่ เดี๋ยวนี้สินำเมือนี่
ไปยกเจ้าบ่เห็นบ่
เขาบ่ได้เว้าว่ามีตู้มีตี
เอา เฮาก็ยังบ่จ้า โอ้ ผู้นี้บ่สั่งหั่นน่ะ
โอ้ย
ลงมาแล้วก็สั่งตู้ ตะกี้
เอื้อยฮะ
ตะกี้ว่าสิเอาโอแกนเอาอีหยังมา
มีแต่ผู้สาว
คือบ่เอามา
สั่งมาเนาะ
คือบ่เอามาซะ
ว่าอยู่พี้ก็มีก็ได้แล้วก็
อ๋อ
ย่า ตะกี้เนี่ยสิเอาผู้เสพ จนถามว่า โอ้ อยู่พี้นั่นมีนักร้องอยู่บ่ ว่าซั่น
มักม่วน
เออ มาแล้วว่า โอ้ย ว่าซั่น อยู่ทางพี้ก็มี ว่าซั่น เอาแล้ว
สั่งตู้มาอีก เบิ่งดู ป้าเม้าบ่ได้ฮู้จักว่าสิมีโจ๊ะโจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะ อ่ะ เบิ่งทางนี้แล้ว แล้วก็ย้อนกลับไปเบิ่งทางครัวอีกนะพี่น้อง กำลังสิเอาตู้ลง ทางนี้ก็ดองเพิ่น ก็นั่งสามัคคีกัน ลมกันไป แอ่นกันไปเนาะ ถ้ากินข้าวสามัคคีก่อนจั่งเมือ เอาไปเบิ่งทางครัว
ปั่นและแซ่บ
ยายอ้วนบอกว่าบ่ไหวแล้วว่าซั่น ไม่ คันมีหลายๆ จอกนี่ให้โทรให้แม่น้องลิงลิงเอามาส่งไข่ติ
ถามเด้ ไผสิดื่ม
ไผแน่ เพราะคัน 10 จอกนี่มาส่งได้นี่
หาลูกค้าติให้เขามาส่งนี่
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
คือย่างหาวแท้ คือย่างหาวแท้
อีกผ้าหนึ่ง
เอาตัวเนาะ
บ่ทัน ฮะ
ผักหั้นนะเนาะ แม่นแท้เก็บแต่มื้อวาน กะยามมื้อแลงจังสิไปเก็บ เอาไว้กินมื้ออื่นผักกะ แม่น
คือว่าเขาจะไปเอา
บ่มีข้าเจ้าดอก มีแต่นางอาจแม่ลูกอ่อน
บ่แม่นผู้อันนั้นน่ะ หมู่นั่น
หมู่ กับสำบายดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้อนแฮงพี่น้อง ฮ้อนแฮง ป้าเม้ามาซื้อน้ำเย็นก่อน ไปซื้อน้ำเย็นนำสาวแพงเนาะ สิเอาไปสู่อันซุมน้องผู้ล้างจานล้างผักกิน จานขิดแน่เนาะ กินนำกันนี่แหละพี่น้อง ป้าเม้าแน่ฮ้อน ป้าเม้าเทกินแหละกับอันพ่อบ่าวแพงเนาะ สิถือไปสู่หมู่กินก่อนพี่น้อง ป้าฮ้อนอีหลีลอยว่ะ โอ้ ผู้ล้างถ้วยล้างชามล้างผักล้างหมี่
ปาดคอว่าคักๆ จนหัว ชายแผลนี่
กินน้ำเย็นแซวๆ พี่น้อง ผู้ข้าก็สิขอจบคลิปเด้อ ฝากติดตามชมคลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี